หาทางเขา เปียว เครือที่แปด สะพานขาด บ่ได้ ต้องลง อยู่ในข้างสระริมสระนะครับ เครือที่แปด อยู่ไกลกว่าหมู่ โอ้อยู่เกาะ ต้องข้ามน้ำ นะครับคุณหอย ชมหอย ไปน้ำ ขึ้นโอ้ต้นมะพร้าวล่ม หน้า โนรู โนรูเห็ด เสียน โอ้เครือที่แปดนี่คือ ยาก อยู่เกาะ อยู่นอกกิน ผัก มีสี่ใบ กำลังขึ้น เครือที่แปดนี่คือ ต้นแรกที่ปลูกของโครงการโคกหนองนา เครือที่แปด อยู่เกาะกลางต้นแรกที่ปลูก ครับ เครือที่แปด ครับผม